รุ่งอรุณแห่งวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น ศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์ได้บอกข่าวดีกับ Jayce ปีนี้เขาจะได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ สภาต่างเห็นชอบเช่นนั้น Hex Gate ประตูเวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นจากทฤษฎี Hextech ของ Jayce มันได้สร้างความก้าวหน้าให้แก่ Piltover ไปอย่างมาก และเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ต่างเดินทางมาที่นี่เพื่อเรียนรู้วิทยาการ Hextech Piltover กำลังเจริญรุดหน้าไปอย่างมาก อย่างไม่หยุดยั้ง Arcane League of Legends คอยนั่งยาวเด้อ ใน Arcane League of Legends ตอนที่ สี่ Jayce กลายไปเป็นคนดังใน Piltover ส่วนเคทเพื่อนสนิทของเขา เธอได้กลายมาเป็นผู้คุ้มกฎ และแล้วที่ท่าเทียบเรือเหาะ สมุนของ Silco ได้แอบขนส่งสสารสีม่วง หรือชื่อของมันก็คือ Shimmer มากับเรือเหาะลำนี้ ทันใดนั้นก็มีกลุ่มคนร่อนสเก็ตบอร์ดที่สามารถบินได้มาที่นี่ กลุ่มคนพวกนี้ชื่อว่าพวกไฟเยอร์ไลท์ พวกเขามีอาวุธพิเศษ เมื่อปาไปจะทำให้ศัตรูถูกตรึงเอาไว้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และเหตุที่พวกไฟเยอร์ไลท์มาที่นี่ก็เพื่อเผา Shimmer ให้สิ้นซาก แต่เมื่อพวกเขาเดินลงมาที่ด้านล่างของเรือเหาะ อะไรบางอย่างก็ลอยผ่านพวกเขาไป ทันใดนั้นระเบิดก็ถูกติดอยู่บนตัวของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว สลักระเบิดทำงาน แรงระเบิดถึงกับทำให้เรือสั่นไปทั้งลำ ประตูใต้เรือถูกเปิดออก ควันคละคลุ้ง และคนที่เดินออกมาจากที่นั่น นั่นก็คือพาวเดอร์นั่นเอง เธอโตขึ้นมาก บัดนี้เธอได้กลายไปเป็นอีสาวมือระเบิดสังหาร และอีสาวปืนโหดไปแล้ว เธอจัดการกับพวกไฟเยอร์ไลท์ด้วยระเบิดและปืนของเธอนานาชนิด จนเมื่อพาวเดอร์ได้พบกับสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มไฟเยอร์ไลท์ที่หน้าตาคล้ายวาย ภาพในอดีตของเธอได้ผุดขึ้นมา เธอยังคิดถึงเรื่องของวายอยู่เสมอ พาวเดอร์ได้ยิงคนของไฟเยอร์ไลท์ที่หน้าคล้ายกับวายจนตาย ตามด้วยสาดกระสุนปืนกลอย่างบ้าคลั่ง ชนิดที่ไม่สนใจอะไร หัวหน้ากลุ่มของพวกไฟเยอร์ไลท์หนีไปได้ แต่ไฟก็ลุกท่วมเรือเหาะ สมุนของ Silco ได้เดินเข้ามาห้ามพาวเดอร์เอาไว้ ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายไปกว่านี้ และที่ห้องทำงานของ Jayce และ Viktor พวกเขากำลังแสดงผลงานการประดิษฐ์ต่อหน้าศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์ โดยพวกเขาตั้งใจว่าจะเอาสิ่งที่ได้จากวิทยาการ Hextech นำสู่มือของคนธรรมดาทั่วไปให้มากขึ้น เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างแรกพวกเขาได้พัฒนาคริสตัลจากแบบเดิมให้กลายไปเป็นรูปแบบใหม่ที่ปลอดภัยมากขึ้นขนาดค้อนทุบก็ไม่มีการระเบิดใดๆ ทุกคนสามารถใช้มันได้พวกเขาเรียกมันว่าอัญมณีเฮกซ์เทค อย่างที่สองก็คือปลอกแขนแอตลาสเมื่อใส่อัญมณีเฮกซ์เทคเข้าไปเป็นพลังงานมันก็สามารถบีบหินให้แหลกอย่างง่ายดายมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนงานทำเหมืองจะได้เหนื่อยน้อยลง อย่างที่สามก็คือกรงเล็บเฮกซ์เทคมันก็คือแขนกลที่มีลำแสงอันทรงพลังมันสามารถตัดเหล็กให้ขาดอย่างง่ายได้มันจะเป็นประโยชน์มากถ้าช่างฝีมือได้มันไป แต่ถึงอย่างนั้นศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์ก็ห้ามเอาไว้เขาบอกว่า Hextech ยังไม่ควรถึงมือของคนทั่วไป แต่ยังไงเขาก็ให้กำลังใจบอกให้ Jayce และ Viktor พัฒนากันต่อไปเรื่อยๆลดข้อเสียลดอันตรายเมื่อนั้นทุกคนคงได้ใช้วิทยาการจาก Hextech และที่เรือเหาะที่ตอนนี้ไหม้จนเป็นตอตะโก เคทเธอได้แอบมามาถ่ายรูปแล้วก็เก็บหลักฐานที่นี่พลังของการสันนิษฐานที่เกิดเหตุของเคทไม่ธรรมดาจริงๆเธอคาดการได้ว่าที่นี่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง เคทได้ลงมาที่ใต้เรือก่อนที่เธอจะพบกับลูกสมุนของ Silco ที่นอนบาดเจ็บอยู่เพราะโดนกระสุนลูกหลงของพาวเดอร์เข้าไป เคทพยายามที่จะรักษาคนร้ายคนนี้แล้วก็แอบถามด้วยว่านายทำงานให้ใคร แต่ทว่ามาคัสซึ่งตอนนี้เขาได้กลายไปเป็นหัวหน้าผู้คุ้มกฎแล้วก็เป็นหัวหน้าของเคทด้วยได้มาขัดจังหวะพอดี มาคัสได้สั่งให้เคทเลิกสอบสวนพร้อมทั้งให้ส่งลูกสมุนของ Silco คนนี้ไปขังคุกกลางทะเลทันทีณเมืองใต้ดินที่ที่ยังเป็นศูนย์รวมธุรกิจมืดและอาชญากรเหมือนเดิมและที่ร้านเหล้า The Last Drop อดีตร้านของ Vander แต่ปัจจุบัน Silco ได้มายึดกิจการร้านนี้ไปแล้ว ลูกสมุนของ Silco ซึ่งชื่อจริงๆของเธอก็คือสวีก้าเธอได้มารายงานและก็ฟ้องว่างานนี้มันล้มเหลวเรือเหาะไหม้จนกลายเป็นจุนซึ่งเหตุเกิดจาก Jinx หรือชื่อใหม่ของพาวเดอร์นั่นเอง แต่ทว่า Silco ก็เอ่ยปากปกป้อง Jinx แล้วก็ชมว่าอย่างน้อย Jinx เธอก็ยิงพวกไฟเยอร์ไลท์ตายไปเกือบหมดสวีก้าเธอเบื่อหน่ายที่ Silco คอยปกป้อง Jinx อยู่เสมอแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้เพราะบอสใหญ่ของที่นี่นั่นก็คือ Silco นั่นเอง หลังจากนั้นสวีก้าเธอก็เดินออกไป Jinx ที่แอบอยู่บนเพดานก็กระโดดลงมา Silco ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น Jinx เธอก็บอกว่าเธอเห็นคนผมสีชมพูเหมือน vi เธอก็เลยแอบบ้าไปนิดหน่อย Silco บอกกับ Jinx ว่าพี่สาวของเธอได้ตายไปแล้วเธอยังจะสนใจอะไรอีก ตอนนี้ Silco เขาเป็นห่วงเรื่อง Piltover ซึ่งตอนนี้ก้าวหน้าแล้วก็ทิ้งห่างเมืองใต้ดินไปจนไม่เห็นฝุ่น และเฮกซ์เกตมันก็ย่อโลกทั้งใบให้เล็กลงมันเป็นอุปสรรคมากกับงานของเขา Silco ได้บอกให้ Jinx ตั้งใจประดิษฐ์อาวุธเพื่อต่อกรกับพวก Piltover ต่อไปส่วนงานเก็บกวาดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสวีก้าทำส่วนทางด้าน Jinx เมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอก็ไม่พอใจสักเท่าไหร่ ที่งานเลี้ยงอันหรูหราของคนชั้นบนพวก Piltover Jayce คนดังประจำเมืองได้มาที่นี่แถมเขายังเป็นคนโปรดของสมาชิกสภาเมดาด้าด้วย Jayce ได้มาบอกว่าศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์ห้ามเขาโชว์ผลงาน Hextech ชิ้นใหม่ในวันงานความก้าวหน้าของ Piltover แต่ทว่าสมาชิกสภาเมดาด้าก็บอกว่าอย่าไปสนใจเธอได้พูดคุยกับผู้ลงทุนเอาไว้แล้วใครๆก็อยากจะได้วิทยาการจาก Hextech ทั้งนั้น เธอได้บอกให้ Jayce แสดงผลงานต่อไปเต็มที่ได้เลยอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจกับไฮเมอร์นิงเกอร์ ส่วนทางด้าน Jinx เธอก็มานั่งบ้านอนบ้าย่อนระเบิดลงเหว เธอกำลังคิดว่าเธอจะทำยังไงให้ Silco เห็นว่าเธอน่ะเจ๋งขนาดไหน ในที่สุด Jayce ก็ได้เกียรติอันสูงสุดให้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าชาวเมือง Piltover และเมืองใกล้เคียง แต่ทว่าเมื่อ Jayce กล่าวไปเรื่อยๆเขากลับไม่พูดถึงวิทยาการตัวใหม่ของ Hextech จนกระทั่งกล่าวจบพลุไฟถูกจุดเฉลิมฉลองขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แต่ทว่ามันสร้างความไม่พอใจแก่สมาชิกสภาเมดาด้าและใครอีกหลายคน ส่วน Viktor เองก็ผิดหวังเพราะ Jayce ไม่ทำตามที่ตกลงกับเขาเอาไว้ไม่แสดงวิทยาการตัวใหม่ของ Hextech สุดท้ายงานเฉลิมฉลองนี้ก็เหมือนจะกร่อยๆหน่อย ทางด้านนอกผู้คุมกฎบางคนก็จับกลุ่มคุยกันว่าปีนี้ไม่มีวิทยาการตัวใหม่มาโชว์ไอ้หนู Jayce สุดเก่งมันไม่ได้เก่งจริงๆนี่ว่าโหยมีแต่โม้ และแล้วก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เคสที่เดินลาดตระเวนอยู่แถวนั้นเธอก็เดินเข้ามาพร้อมทั้งพูดปกป้อง Jayce ทันใดนั้นเองเคสก็ได้สังเกตว่าตึกใกล้ๆนั้นเกิดเพลิงไหม้ขึ้นเคสและผู้คุมกฎตรงนั้นก็วิ่งเข้าไปดูที่เกิดเหตุ เสียงเด็กพูดขึ้นว่าช่วยด้วยช่วยหนูด้วยดังขึ้นมาเป็นระยะทุกคนเดินตามเสียงไป เคสสังเกตเห็นสีที่พ่นบนกำแพงที่มันคล้ายกับในเรือเหาะและข้างในนี้มันก็เต็มไปด้วยระเบิดนี่มันคือกับดัก เคสบอกทุกคนให้รีบหนีออกไปจากที่นี่แต่มันก็ไม่ทันการระเบิดได้ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เคสกระเด็นออกมาเธอเห็นว่ามีผู้หญิงประหลาดหรือนั่นก็คือ Jinx เดินเข้าไปในตึกวิทยาการ Hextech พอเช้าวันรุ่งขึ้นสภาก็รู้ว่าเกิดเหตุคนร้ายเข้ามาเผาตึกไม่หนำซ้ำยังมาขโมยอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ Hextech ออกไปหลายชิ้น Jayce เขาจะขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้ Hextech อยู่ในความดูแลของเขาถ้า Hextech ไปตกอยู่ในมือของคนร้ายหรืออยู่ในมือของคนของเมืองใต้ดินที่ไม่ประสงค์ดีมีหวัง Piltover ได้กลายไปเป็นเป้าหมายก่อการร้ายอย่างแน่นอน Jayce เขาเสนอให้ปิดและระงับโครงการทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Hextech จนกว่าจะตามคนร้ายแล้วก็ได้ Hextech ที่ถูกขโมยไปกลับคืนมา แต่ทว่าการตัดสินใจครั้งนี้สมาชิกสภาบางคนไม่พอใจเพราะขืนทำแบบนี้ธุรกิจของพวกเขาต้องเจ๊งแน่ๆเพราะมันต้องมี Hextech คอยช่วยเหลือ สมาชิกสภาเมดาดาก็เลยได้เสนอต่อสภาหาก Hextech มีความสำคัญต่อธุรกิจและความก้าวหน้าของ Piltover ต้องมีใครสักคนดูแลและก็ปกป้องมัน สมาชิกสภาเมดาดาก็เลยได้เสนอให้ Jayce มีที่นั่งในสภาเพื่อให้ Jayce จะได้มีอำนาจดูแลแล้วก็ควบคุม Hextech ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาห่วงเรื่องนี้อีก แต่ทว่าสมาชิกสภาบางคนก็ไม่พอใจตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสมาชิกสภาของ Piltover จะมีแค่เจ็ดคนเท่านั้น แต่ทว่าสมาชิกสภาเมดาดาเธอก็บอกว่าให้ทุกคนเห็นแก่ความก้าวหน้าของ Piltover Hextech เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆสุดท้าย Jayce ก็ได้กลายมาเป็นสมาชิกสภา Piltover คนใหม่ ส่วนทางด้าน Silco เขาก็เข้ามาต่อว่า Jinx ว่าขึ้นไปป่วนด้านบนทำไมผู้คุมกฎตายไปหลายคนงานนี้พวก Piltover คงลงมาถล่มเมืองใต้ดินแน่ๆ Jinx เธอได้ยื่นอัญมณี Hextech ให้กับ Silco แล้วก็ดีใจใหญ่หลังจากนั้นเธอก็เข้ามากอด Silco Silco ถึงขั้นอึ้งไปเลยว่า Jinx ไปขโมยอะไรมา วันต่อมา Jayce ได้ถือดอกไม้มาหาเคทเขาจะมาบอกข่าวดีกับเคทว่าเขาได้ตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาคนใหม่ แต่เคทเธอก็ไม่สนใจแล้วก็โยนดอกไม้ของ Jayce ทิ้งในหัวของเคทตอนนี้มีแต่จะต้องตามจับตัวผู้บงการเหตุก่อการร้ายให้ได้ และเธอก็สงสัยด้วยว่าน่าจะเป็นคนจากเมืองใต้ดินที่ขึ้นมาสร้างสถานการณ์วุ่นวายแบบนี้ แต่ทว่าเคทตอนนี้เธอเหลือเวลาน้อยแล้ว แม่ของเธอแล้วก็เจสอยากจะให้เธอไปเป็นหน่วยดูแลความปลอดภัยให้กับเจสซึ่งเป็นงานนั่งโต๊ะและมันก็ปลอดภัยแต่ทว่าเคทเธอไม่ต้องการแบบนั้น เคทได้ไล่เจสออกไปจากห้องเธอจะต้องตามจับตัวไอ้ตัวบงการให้ได้ เคทได้นั่งเรือมาตามลำพังเธอได้มาที่คุกที่ใช้ขังคนร้ายที่เธอเจออยู่ใต้ท้องเรือ แต่ทว่ามันก็สายไปซะแล้วผู้คุมที่นี่บอกว่านักโทษคนนั้นพูดไม่ได้เขาโดนอัดจนกรามหลุด เคทก็เลยอยากจะคุยกับคนที่ทำร้ายชายคนนี้เคทลงลิฟต์มาที่ใต้สุดลึกที่สุดของคุก เสียงกำปั้นทุบผนังดังสนั่นและแล้วเคทก็ได้พบกับวายซึ่งวายถูกขังอยู่ที่นี่ แต่ทำไมวายถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะครับเพื่อนๆจบแล้วครับ อ๋อก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Arcane League of Legends ตอนที่ สี่ ครับโอ้โห ตอนที่ สี่ นี่จะเป็นตอนแรกของ Act สองครับก็คือตอนที่ Powder ครับกลายเป็น Jinx ครับแล้วก็เปิดตัว Vi ครับซึ่งเธอมาถูกขังอยู่ในคุกได้ยังไงอ้าวเรื่องนี้ยาวๆครับสี่ ห้า หกครับจะเป็นตอนของเอ่อ Act ที่สองครับอ่าสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยเอาไปละครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเฮ้ย